สวัสดีครับผมเจอกันอีกเช่นเคยครับผมกับทีมงานปริญญาช่างครับ วันนี้เราอยู่ที่ไซต์งานเพลินจิตครับ เดี๋ยวที่ภาพ เอฟ ซี ไปชมครับ ตัวนี้เป็นเสากลม ผนังตกแต่งครับ ตัวนี้เป็นตู้โชว์ครับผม สวยๆครับกำลังสวยครับ ลุยเต็มที่ครับผม วันหยุดของคนอื่นวันทำงานของเราครับ หาวันหยุดบ่เจอครับผมช่วงนี้ งานหลายไส้ครับ ลุยกันต่อเลยครับผม ตัวนี้เป็นผนังตกแต่งรอบห้องหมดเลยครับ สวยๆครับกำลังไล่เก็บโปกันอยู่ครับ เข้ามาในห้องก็จะเป็นตู้เตี้ยใบหนึ่งตู้ลอยใบหนึ่งครับผม ด้านหลังก็จะเป็นผนังตกแต่งรอบห้องหมดเลยครับ สีพ่นหมดเลยครับผม จัดไปแบบยาวๆครับ วันที่สิบต้องส่งงานลูกค้าให้ท่านครับผม ตัวนี้เป็นงานเก่าที่ลูกค้า เขาเฮ็ดไว้แล้วครับที่นี่ สร้างเขา บ่ไปต่อครับทีมงานครับ ผมก็เลยรับจบให้ครับผม จัดไปครับ จัดให้แบบสวยๆครับผม ลูกค้าท่านใดสนใจทำสีเฟอร์ก็ติดต่อได้ครับ ศูนย์ เก้า สอง สาม สอง ห้า เก้า แปด ห้า เจ็ด ช่างแผนสีเฟอร์นิเจอร์ครับ รับทำสีเฟอร์นิเจอร์ทุกชนิดครับผม